ตู้เย็นนะครับ น้ำหนักสามร้อยกิโลกรัมแล้วเราจะสามารถนำมาวางบนพื้นบ้านพื้นอาคารที่ออกแบบน้ำหนักปลอดภัยให้วางได้แค่สองร้อยกิโลกรัมต่อตารางเมตรได้หรือเปล่า คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับพบผมตาวกับลดปวดกบาลงานก่อสร้างนะครับ แหม่หายหน้าหายตาจะคิดกันไปเลยใช่ไหม ช่วงนี้ติดงานอยู่นะครับกำลังปิดงานอยู่งานหนึ่งก็เลยยุ่งๆนะครับถ้าคิดถึงกันก็คอมเมนต์เข้ามาเนอะ เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาสักสองอาทิตย์แล้วมั้ง มีรุ่นพี่นะครับที่ เอ่อทำงานในในหมวดงานอื่นที่ไม่ใช่โครงสร้างเนี่ยเขาโทรมาปรึกษาผมนะว่าเขามีโปรเจกต์หนึ่งที่เขาจะต้องวางตัวแท้งน้ำตู้น้ำเนี่ยผมจำไม่ได้แล้วมันมันเป็นอะไรอ่ะไม่ตู้เย็นก็ตู้กดน้ำอะไรเทือกๆนี้นะครับน้ำหนักเนี่ยมันประมาณสามร้อยกิโลกรัมนะครับแล้วก็กว้างคูณยาวก็ เฉลี่ยก็ประมาณตารางเมตรหนึ่งนั่นแหละ สามารถที่จะเอาไปวางในอาคาร นั้นๆ ที่ออกแบบเอาไว้อาจจะไม่ถึงสามร้อยกิโลกรัมต่อตารางเมตรเนี่ยได้หรือเปล่า อันตรายไหมเนาะ ผมขอยกตัวอย่างเอาแบบ ให้มันง่ายต่อการฟังแล้วเข้าใจให้เป็นเลขกลมๆแล้วกันนะจริงๆเรื่องนี้มันก็คือเรื่องของน้ำหนักบรรทุกจรหรือว่า Live Load นะครับซึ่งเรื่องนี้ผมเคยพูดเอาไว้แล้วนะครับใน episode เก่าๆเรื่องน้ำหนักบรรทุกจรนะครับหรือ Live Load ลองตามไปดูกัน แต่ผมขอยกตัวเลขสมมุตินะครับที่พวกแบบออกแบบอาคารนี้ให้รับน้ำหนักบรรทุกจรได้ สองร้อยกิโลกรัมต่อตารางเมตรแล้วกันเนาะ และคราวนี้ เราจะไปตั้งของที่มีน้ำหนักสามร้อยกิโลกรัมเนี่ยบนพื้นที่หนึ่งตารางเมตรเหมือนกันซึ่งสามร้อยมันมากกว่าสองร้อยถูกปะมันมากกว่าเท่าครึ่งเนี่ย ได้หรือเปล่าก่อนอื่นเลยนะครับผมอยากให้เข้าใจว่า พฤติกรรมการรับน้ำหนักของพื้นก่อน ตัวพื้นเองเนี่ยมันไม่ได้ถูกแบ่งเป็นตารางเมตรเป็นบล็อกปักแล้วก็ห่างเป็นบล็อกบล็อกบล็อกลอยอยู่ในอากาศนึกออกไหม ไม่ใช่ว่าเราเอาไปวาง ออกแบบให้รับได้สองร้อย สองร้อยหนึ่งกิโลปุ๊บตรงนั้นพรวดลงไป มันไม่ได้ห่างกันนะครับ มันถูกสานจนมันมีความเป็นเนื้อเดียวกันอยู่พอสมควร เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลารับแรง พฤติกรรมการรับแรงอยากให้เรามองเป็น กึ่งสามมิตินะครับ มันมีเพื่อนอยู่ข้างๆมัน เพื่อนมันก็ช่วยเฉลี่ยแรงไปได้บ้างนั่นแหละ นึกภาพออกเนอะเพื่อนมันก็ช่วยเฉลี่ยแรงไปได้บ้างส่วนที่เฮ้ยเพื่อนกูไม่ไหวแล้วนึกออกไหมมันก็จะ ช่วยช่วยแผ่กันไป เพราะฉะนั้นผมยกอีกตัวอย่างหนึ่งให้ฟังสมมุติว่านะ หนึ่งตารางเมตรเนี่ย เราเอาแบบศรีธนญชัยเลยหนึ่งตารางเมตรรับได้สองร้อยกิโลกรัมใช่ไหมออกแบบมาอ่ะถ้าอย่างนั้นผมถามกลับ ถ้าต้อง strict ตัวนี้นะเป๊ะเป๊ะเลยนะว่าหนึ่งตารางเมตรมันต้องรับได้สองร้อย ลองเทียบสัดส่วนผู้ชายคนหนึ่ง หนักแปดสิบโล ยืนในพื้นที่หนึ่งตารางเมตรยืนกลางขาอยู่ในพื้นที่หนึ่งตารางเมตรเนี่ยก็ยังต่ำกว่าสองร้อยก็รับได้ใช่ไหมอันนี้คือในกรณีแบบศรีธนญชัยนะแล้วผมถามกลับ แล้วถ้าผู้ชายคนนั้น ยืนขาเดียวอะ ผมเอาพื้นที่เป็นสัก ขาข้างหนึ่งนะฝ่าเท้าเนี่ยที่น้ำหนักมันลงเนี่ยมันก็จะเป็นสามสิบเซนคูณสามสิบเซนถูกป่ะ สามสิบเซนคูณสามสิบเซนมันหารออกมาก็มันคูณออกมาก็ได้ ศูนย์จุดศูนย์เก้า ตารางเมตร เพราะฉะนั้น ศูนย์จุดศูนย์เก้า ตารางเมตรเทียบกลับไปเป็นสองร้อยกิโลกรัม ถ้าหนึ่งตารางเมตรรับได้สองร้อย ไอ้พื้นเล็กๆที่ฝ่าเท้ามันวางอยู่อะ ศูนย์จุดศูนย์เก้า มันต้องรับได้เท่าไหร่ สิบแปดเองนะ แล้วผมถามแล้วในชีวิตจริงทำแบบนั้นนะ มันพังไหม มันก็ไม่พังนะครับบางคนจะแบบเฮ้ยคุณตามันมี safety factor แหม safety factor แต่จากสิบจากรับได้สิบแปดอันนี้กลายเป็นแปดสิบสี่ ห้าเท่านะ มันไม่มีทางที่ใครจะออกแบบ safety factor อะไรเยอะขนาดนะครับมันเป็นการสิ้นเปลืองโดยเปล่าประโยชน์ ก็เลยพูดให้ฟังให้มองเห็นเป็นไอเดียนะ จะได้บางทีก็ไม่ต้องกลัวเกินไปนะครับ ถ้าอยากมองภาพให้มันกว้างขึ้นเนี่ย ภาพตัวนี้ก็คือห้องห้องหนึ่งสมมุติสามสิบตาราง แล้ว live load ที่เขาออกแบบมาคือสองร้อยกิโลกรัมต่อตารางเมตรเพราะฉะนั้นหมายถึงว่า ทั้งห้องเนี้ย มันก็จะสามารถรับน้ำหนักได้สองร้อยคูณสามสิบถูกป่ะ ก็คือ หกพัน กิโลกรัมหรือหกตันเลยนะ การที่เราเอา ตู้กดน้ำสามร้อยกิโลกรัมไปวางเนี่ย โดยที่พื้นที่ส่วนอื่นเนี่ยเราไม่ได้วางของหนักเลยอาจจะมีคนใช้งานอาคารบ้างเป็นปกติบ้างเป็นปกตินะ ก็จะเห็นว่า โดยรวมเนี่ยน้ำหนักมันก็ยังไม่เกิน หกพัน กิโลกรัมอยู่ดีนะครับ เรื่องนี้มันสำคัญยังไงเรื่องนี้มันสำคัญตรงที่ผมก็เป็นนะตอนทำงานใหม่ๆผมไปติดกับดักการคิดแต่เรื่องนี้ว่าเฮ้ยหนึ่งตารางเมตรมันต้องรับได้เท่านี้ดิวะโดยที่เราอ่ะไม่ได้ไปมองภาพกว้างนึกออกปะเราไปมองมันเป็นแค่จุดจุดเดียวเพราะฉะนั้นก็เลยนำมาเล่าสู่กันฟังนะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าเฮ้ยคุณตาวเคยพูดแบบนี้ปุ๊บ ถ้าอย่างนั้นวางเต็มพื้นที่ live load เลยรับได้สองร้อยใช่ไหมวางสองร้อยหมดเลยวางสองร้อยหมดเลย ผมไม่ได้พูดให้ให้รู้สึกสบายใจชิลแล้วก็เอาอะไรไปวางขนาดนั้นนะครับจริงๆถามตามหลักการเท่าแบบสองร้อยระวางสองร้อยเฉลี่ยเต็มพื้นที่ได้ไหม ต่อตารางเมตรเนี่ยคำตอบก็ต้องบอกว่าได้นั่นแหละ คำตอบก็ต้องบอกว่าได้แต่ถ้าจะใช้จนมันแบบเกือบเต็มหลอดแบบนั้น หรือใช้เกินหลอดไปเยอะๆอย่างวางวางบางตำแหน่งแต่วางแบบถ้ารับได้สองร้อยแล้วไปวางตันสอง นึกออกปะคือเลขโดดๆอ่ะไม่เฉียวเลยอ่ะโดดเลยรับได้สองร้อยออกแบบไว้แต่ไปวางตันสองและจุดที่ลงมันเป็นขาแบบลงเป็นจุดจริงๆหรืออะไรแบบนี้นะครับต้องปรึกษาวิศวกรผู้ออกแบบหรือผู้ควบคุมงานนะจ๊ะ อันตรายนะครับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับจริงๆเมนไอเดียก็คือ อยากจะให้บางท่านที่รู้สึกกลัวเนี่ย ไม่อยากให้กลัวมากเกินไปเนาะไม่อยากให้กลัวมากเกินไปบางทีเรื่องแค่นี้เองอะ่ะ มัน บางคนเครียดก็เครียดจริงๆนะครับบางทีงานมันกลายเป็นไม่เดินเลยอะ่ะเพราะว่ามัวแต่มาแบบพะวงเรื่องเรื่องนี้เนาะใครยังไม่ได้ตามไป subscribe ใน YouTube ตามไปหน่อยนะจ๊ะใน YouTube ก็ มาไลค์ที่ Facebook ด้วยนะครับ ทำได้นะเราช่วยกันได้แบบไม่ต้องเสียตังค์เลยนะจ๊ะ มีความสุขกับงานก่อสร้างครับแล้วพบกัน